ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผม ก็ผมกับผามาเล่นเกมอันแม่ยิงคนโป เนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับแป๊ะเทเมีย โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 15,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่าย 456 ไดมอนด์นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับมา แม่ยิงคนป่านะครับเมื่อเช้าเด็กก็เล่นไปแล้วนะครับผมเทื่อนึงแต่ว่าเล่นไปอีกยุทธนึงครับผมมีหลายยุทธค่ายนี่ มันต้องอาศัยแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เล่นค่ายเดียวแต่ว่าเล่นหลายยุทธของข่อยนะเข้าใจปะข่อยมีหลายยุทธมีหลายบัญชีนะครับข่อยเล่นหลายยุทธอีเละ ปันไปเรื่อยครับผม อันนี้ครับเชิงที่จะเป็นแบบยุทธเชิงใหม่นะครับพี่น้องเอ้ย ยุทธเชิงใหม่ด้วยนะครับ ค่ายนี้ก็ดีอยู่นะครับค่าย456ไดมอนด์นะครับ เป็นค่ายลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองปันๆไปก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ก็เอาเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ซื้อเอาซะแล้วนะครับง่ายเนาะ <laughs> หลายๆรอบไปก่อนพี่น้องเอ้ย ซองนี้ก็มีซองมีเสียงนะครับลงคลิปต่อเนื่องให้เบิ่งเนาะ เอาคือดูดเอาดูดเอาเถอะเนาะ หลักไกลเลยเฮาหลักไกลเลยบังเข้าไปเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัส <laughs> ซื้อโบนัสเอา หลักไกลเมียเลยนะครับผมใจให้ปั้นมาเขาจะเพี้ยอะไรบังเข้าไป พี่ต่อพี่แตนไม่เอ่ยเอาตามด้วยหน้าเอนะครับผมบังเข้าไปไหวเกิดไหลต่อเนื่องไหลแตนไม่เอ่ยเอาบังเข้าไปหน้าเขียวสวยๆไหลไม่เอ่ยเอาหน้าเจสวยงามคิวหนึ่งได้ไหมเอ่ย เรียบร้อย รางวัลก้อนโตนะครับไปก่อนหนึ่งทีสวย สวยงาม ไหลมาเทมาไหลมาเทมาหอมหอม <laughs> หอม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  ตู12แล้วนะครับจังหวะนี้ก็บักเข้าไป ไหลมาเทมา หุยหน้าเจ้าโพก็เตะเปิงสิครับผมเย็นแค่100,000 บาทเจี๊ยบเรียบร้อย บังไงพี่น้องบังไง เอาบังนี่กระจุบเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งทีเย็ดแค่ มีรอยเท่าวะนี่ ประมาณ600กว่าเท่านะครับตูมเดียวหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ตูมเดียวเลิกครับพี่น้องตูมเดียวเลิกครับผมแบบนี้120,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับ โอ้นานๆได้เจอทีนะครับช็อตแบบนี้นะครับเน้นๆหอมๆเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันไม่ยิงโคนเปิดนะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่าย456ไดมอนด์นะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับก็เป็นค่ายลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะกำไรเน้นๆพี่น้องเอ้ยหวานเจี๊ยบครับผมป้ายครับเอ้ย